สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์ประจำรายสัปดาห์กันนะคะ คลิปนี้เป็นของประจำวันที่ 6 ถึงวันที่ 12 พฤษภาคม 2567 การดูดวงก็เป็นการอ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมดนะคะ มิได้ดูส่วนตัว จะทำคนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรง และการที่ไพ่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ก็ขอให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ทุกคนจะได้ระมัดระวังกัน ก็ขอแนะนำหลักธรรมะเช่นหลักพรหมวิหาร4หลักนิพพาน4มรรคมีองค์8หรือหลักธรรมะที่ทุกคนได้ยินค่ะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันกัน เพราะว่าหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาความทุกข์ต่างๆได้นะคะ ทีนี้เราก็ดูว่าในสัปดาห์นี้ ไพ่เนี่ย เขาจะมีอะไรบอกกันบ้าง เดี๋ยวเราก็เลือกมัน3ใบนะคะ เดี๋ยวซิวันนี้ สัปดาห์นี้ไพ่จะมีอะไรบอก ขออนุญาตเก็บไพ่ค่ะ ใบที่1พระอาทิตย์ พระพฤหัสบดี แล้วก็พระมฤตยู ใบที่2พระอาทิตย์กับพระพุธ ใบที่3พระอาทิตย์กับพระเกศ ทีนี้เราก็มาอ่านตามหน้าไพ่กันนะคะ เห็นไหมคะ อาทิตย์นี้เราก็จะมีเรื่องของดาวอาทิตย์ ดาวพฤหัสบดี ดาวมฤตยู และใบนึงเป็นดาวอาทิตย์ ดาวพุธ แล้วก็ดาวอาทิตย์ ดาวเกต ก็มองว่าในเรื่องของการงานคุณเนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ในเรื่องของการงาน อันนี้ต้องไปดูนะ นโยบายของแต่ละบริษัทว่าเป็นรูปแบบไหน บางคนน่ะจะมีการวางแผนกับผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร รวมถึงสื่อออนไลน์ด้วย อาจจะเป็นเรื่องของการงานนะคะ บางคนเนี่ย การงานคุณต้องไปเกี่ยวข้องกับวัด สถานที่ราชการด้วย ตัวบทกฎหมาย ข้อระเบียบ ข้อบังคับต่างๆ บางคนน่ะจะมีการไปอบรมสัมมนา <coughs> ขอโทษนะคะ บางคนน่ะจะมีการไปอบรมสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆก็ได้นะคะ หรือบางคนจะมีการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติ บางคนก็จะมีความสนใจในการไปศึกษาพวกศาสตร์ลี้ลับเร้นลับ อันนี้ก็ต้องดูว่าแต่ละคนชอบในเรื่องอะไรนะคะ แล้วบางคนเนี่ยก็มีการไปปฏิบัติธรรมก็มีนะ หรือบางคนจะมีการไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ รวมถึงสายมูด้วยนะ บางคนอาจจะเป็นการไปมูไปขออะไรก็ได้ แต่บางคนให้ระวังเรื่องของ ความหงุดหงิดเกิดขึ้นได้ ที่ให้ระวังเรื่องความหงุดหงิดเกิดขึ้นได้คือเรื่องไหม เห็นไหมคะ สายฟ้าเนี่ยผ่ามาที่พระอาทิตย์เนี่ย ด้วยความใจร้อนของเราเนี่ยอาจทำให้เราหงุดหงิดขึ้นก็ได้ อันนี้ก็ฝากด้วยนะ ทีนี้เรื่องของการเงินเนี่ยจะบอกว่าการเงินคุณก็ดูแล้วว่าในที่นี้อาจจะได้จากการติดต่อสื่อสารต่างๆ รวมถึงคนที่ใช้สื่อออนไลน์ทำในเรื่องธุรกิจเอง หรือก็พวกที่ทำยูทูบเบอร์อะไรทั้งหลายนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ย จะได้จากความสามารถพิเศษของแต่ละคน แล้วก็บางคนจะได้โชคลาภโดยไม่คาดคิด อันนี้โชคลาภเนี่ยโดยไม่คาดคิดนะ เคยบอกว่าบางคนอาจจะเป็นของ ไม่ เรื่องของมีการ ได้เงินสดก็ได้ หรือเป็นของกินของใช้ของสวยของงามก็ได้นะคะ รวมถึงชื่อเสียง ความสำเร็จในหน้าที่การงานก็ได้ รวมถึง ได้เพื่อนใหม่ก็ได้ หรือได้ลูกค้าก็ได้ แต่ในกรณีถ้าได้เพื่อนใหม่เนี่ย เช็คประวัติกันให้ดีๆนะ เพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพก็มาในรูปแบบนี้เหมือนกันนะคะ และบางคนน่ะจะได้เงินจากการต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดน อันนี้เราก็ต้องดูว่าเรามีธุรกิจในต่าง ประเทศต่างถิ่นต่างแดนไหม หรือมีญาติพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศไหม อันนี้ต้องดูด้วยนะ แล้วก็ให้เรารู้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกิดขึ้นได้ อันนี้ก็อยู่ที่การบริหารการจัดการของแต่ละคนแล้วกัน แต่ฝากไว้นิดนึง ในกรณีถ้าคุณได้เงินมาเยอะ คุณควรจะแบ่งจัดสรรปันส่วนกันให้ดีๆนะ จะได้ไม่เกิดปัญหาที่ว่าเงินไม่พอใช้ในแต่ละเดือนนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้นะ ทีนี้เรื่องของความรักเนี่ย คนมีคู่ คนมีแฟน คนคุยกันก็มีความ เข้าอกเข้าใจกันดี มีการเขาเรียกว่ามีการวางแผนที่อาจจะพากันไปท่องเที่ยวที่ไหนก็ได้ หรือมีการพาไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะของแต่ละคน หรือบางคู่ก็อาจจะมีการชวนไปก็ทำบุญไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะ แล้วก็ ส่วน ฝากไว้สำหรับบางคู่ อาจจะมีความเรื่องของอารมณ์อาจจะมีความหงุดหงิดเกิดขึ้นได้ เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย เกิดการใจร้อนกัน อันนี้คือนะ ถ้ามีการหงุดหงิด คือแบบใจร้อนเกิดขึ้นเนี่ย ก็ขอให้อีกฝ่ายหนึ่งใจเย็น นะคิดว่าปัญหาตรงนั้นน่ะมันจะเบาลงไปนะ ส่วนคนโสดเนี่ยคุณก็จะพบจากการเดินทางไปอบรมสัมมนาที่ไหนก็ได้ หรือการไปท่องเที่ยว หรือการติดต่อสื่อสารก็ได้ รวมถึงคุณอาจจะได้พบ ชาวต่างชาติ หรือพ่อม่ายแม่ม่าย ในกรณีพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยบอกไว้ก่อนนะว่า ถ้าเขามีคู่อยู่ ถ้าเขาเลิกกันจริง อันนี้ก็ดีไป แต่ถ้าเขายังไม่เลิกกันประเภทแบบมาบอกว่าบอกปากเปล่าว่า เขาเลิกกับคนเก่าแล้วอ่ะ อันนี้เช็คให้ดีๆนะ ถ้าเขายังไม่เลิกกันเป็นทางการเนี่ย ถ้าคุณไปเลือกเนี่ย มันจะมีปัญหาตามเข้ามาก็ได้นะ อันนี้ก็ฝากนะสำหรับคนโสดนะคะ ทีนี้ในเรื่องของสุขภาพให้ระวังเรื่องสายตา ความดัน เบาหวาน หัวใจ ความเครียด วิตกกังวล โรคภายใน คือพวกปอดตับอะไรที่อยู่ข้างในนะคะ แล้วก็โรคที่เกี่ยวกับดาวมฤตยูเอง ก็มองว่า สัปดาห์นี้หน้าไพ่ก็มีแค่นี้นะคะ ก็ไว้เจอกัน สัปดาห์หน้า ก็ขอทุกคนน่ะพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ ก็ขอขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่เข้ามาชมคลิปกันนะคะ ในคลิปนี้ก็อาจจะมีเสียงรถเสียงน้องหมาบ้าง ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ